ได้ข่าวว่ามีร้านกาแฟเปิดใหม่ในหมู่บ้านรวิพรซิตี้โฮมของเรานะครับ มีรูปภาพรีวิวให้ดูกันก่อนเลย ก่อนที่จะ พาทุกๆท่าน ไปชม บรรยากาศของที่ร้านกันครับ สวัสดีครับ และนี่คือบ้านของผมเองครับเซียวี หลังจากที่สตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์นานแล้วรอแล้วครับ เราก็ออกจาก บ้านแล้วนะครับ นี่เลยครับเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาก่อนเลย ตรงไปเรื่อยๆครับผม บรรยากาศวันนี้สำหรับวันนี้นะ แดด อ่อนๆ ถามว่าร้อนไหมร้อนที่ครับ ใส่หมวกกันน็อกมาเลยแหละ ขี่ไปตามเส้นทางครับผม ตรงไปเรื่อยๆ หมู่บ้านผมนี่ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่นะครับ ถนน ยิ่งหน้าบ้านผมนี่ยิ่งกว้างเลยครับ นี่เราเจอเป้าหมายละซอยนี้ซอยนี้เล็งไว้ละซอย2/1นี่ได้ข่าวอยู่ซอยนี้ เจอซอยแล้ว ซอย2/1ครับ ขี่เข้าไปประมาณสัก100 เมตรครับ ได้ข่าวว่าร้านอยู่ทางซ้ายมือ พอดีแฟนผมบอกมา นี่ครับผมตอนนี้เราก็พามาที่ร้านไลลาเฮ้าส์คาเฟ่แล้วนะครับ นี่ บรรยากาศของในร้านเขา ค่อนข้างที่จะแบบ เงียบสงบ ส่วน มุมนี้คือด้านนอกนะครับ ด้านนอกของร้าน นี่ทางร้านก็จะตกแต่งแบบในสไตล์แบบว่ามินิมินิ
ใส่ครับพี่ใส่ครับ